สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ JT Center JT Product นะครับ วันนี้เราก็พาทุกท่านมาดูตัว มอเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ที่เราเพิ่งพันเสร็จใหม่ๆนะครับ อบแห้งแล้วอบร้อนแล้วนะครับ อบจนน้ำยาแข็งแล้วนะครับ ตอนนี้ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ขนาด 12 โวลต์นะครับกำลัง 250 วัตต์เต็มนะครับ 12 โวลต์ 250 วัตต์ นี่นะครับ เดี๋ยวเราประกอบ เราต้องประกอบให้ดูนะครับ ประกอบปิดเครื่อง ประกอบก็เอาตัว อุปกรณ์ใส่นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ขนาด 250 วัตต์นะครับ ที่มี สมาชิกสั่งทำนะครับ ต้องสั่งทำนะครับ เราถึงจะทำนะครับ เพราะว่าตัวนี้ เป็นมอเตอร์พิเศษ 12 โวลต์นะครับ รอบจัด 2,500 รอบนะครับ ถ้า มาจากโรงงานหรือมาจากจีนไม่มีนะครับ ไม่มีขายตัวนี้ เราต้องพันมันขึ้นมาใหม่ จากเดิมลวดเขาอยู่ 28 รอบ แล้วก็พันแค่ 12 รอบ 14 รอบนะครับ พันแค่ 14 รอบ เปลี่ยนเบอร์ลวดให้ใหญ่ กว่าเดิม นะครับ ตามสูตรคำนวณของช่าง เราประกอบให้เสร็จแล้วเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกับแบตเตอรี่นะครับลูกนี้ดู ไฟ 12 โวลต์ นะครับ นะครับ กระโดดเลยนะครับ แต่ว่านิ่งมากนะครับ สั่นไม่มากนะครับสำหรับมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ที่ใช้ ไฟ 12 โวลต์นะครับ รอบจัดอยู่ที่ 2,500 รอบนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ 12 โวลต์นะครับสำหรับท่านที่ต้องการใช้มอเตอร์ 12 โวลต์นะครับ ก็สั่ง เข้ามาได้นะครับกับ JTS Center นะครับ ตัวนี้ราคาจะสูงหน่อยนะครับ ท่านที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ครับเราก็ติดมาตรฐานของเราเลยนะครับ อันนี้ใช้งานได้แล้วดีแล้วนะครับ เราก็จะมา ติดสติกเกอร์ นะครับสติกเกอร์รับรองคุณภาพ รับประกัน1 ปีเต็มนะครับสำหรับกลุ่มนักประดิษฐ์อิสระ คิดนอกกรอบนะครับ ท่านที่จะนำไปใช้งานนะครับ ต้องการสั่งทำก็ติดต่อเข้ามานะครับ อย่าง JTS Center เข้าไปดูในเว็บไซต์ก่อนนะครับ แล้วค่อยสั่งเข้ามานะครับ โดยสั่งผ่าน กลุ่มหรือสั่งผ่าน JTS Center นะครับ ในหน้า Line JTS Center นะครับ แอดไลน์เข้ามา JTS Center หรือใช้อีเมล ก็ได้นะครับอีเมล jtscenter@gmail นะครับ แล้วก็มี ในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ก็มีนะครับ เข้าไปดูในเว็บก่อนนะครับ แล้วค่อยติดต่อเข้ามานะครับ เพราะเราไม่ได้มีไว้ขายนะครับ เราต้องสั่งทำ นะครับ ในนามของกลุ่มนักประดิษฐ์อิสระ คิดนอกกรอบ นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ ท่านที่ติดตามสนใจ กับทีมงานเราตลอดมานะครับ สวัสดีครับ